สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด นี่ก็มาดูครับเสี่ยเบียร์ครับเสี่ยเบียร์อยากลองของ นี่อยากลองเจ้า เอส เค สองร้อยหรือว่ายักษ์เขียวเรา นี่มาจวด นี่ครับความลึก โอ้ดินแข็งครับนี่ข้างล่างเจอไอ้ดินดาน รึงยังทมอเลย
เดี๋ยว เราใจคลิปบัตรยาง
เนี่ยน้ำออกแล้วนี่ตรงเนี้ยน้ำออกนิดหนึ่ง
บอ นับเอา
ซึมซึมแล้ว เสี่ยเบียร์ครับวันนี้เสี่ยเบียร์มา นี่เลยให้ลองดูเลย ว่าขับเป็นแต่ control อะไร ของอะไรโคมาสุ ว้าแรงแรงแรง นี่ขนาด control ไม่เคยจับนะ โอ้โห ไม่เสี่ยเบียร์ขับมันเหมือนเหมือนนิ่ม ผมขุดทำไมมันดินมันแข็งโป๊กอะไรตรงนั้นนะ <laughs> เสี่ยเบียร์บอกว่าขับเหมือน คนเป็นโรค <laughs> ว้าวนี่จังซี่แม่ นี่ โอ้ โอ้นี่ถ้าไอ้ control ที่เขาถนัดนี่แจ๋วเลย โอ้โห สวิงแต่ละทีพี่น้อง นี่ความลึกครับเอาแบบสุดๆ ดินก็วิ่งอยู่สามวันครับวันนี้ ดินออกไปอยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่าเที่ยว สี่ห้าร้อยเที่ยวตรงนี้ โอ้โหยกล้อเลย เสี่ยเบียร์ โอ้ใส่หนักๆเลย โอ้ไอ้นี่ยกล้ออย่างเดียวครับ ลวกขึ้นไม่ไหว เอาพาใครมาด้วยนู่นนะ ควันไม่มีครับ เมื่อกี้ก็ทำใหม่ เปลี่ยนปะเก็นฝา ครับ พอดีเอามานี่มันมีรอยรั่วซึม เลยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย รถเอามาใช้ครับเลยต้องเช็คให้มันดี แต่มีบางคนก็บอกว่าทำไมซื้อมาซ่อม รถเราไม่ได้ซื้อป้ายแดงมานะครับรถเราซื้อเป็นมือสอง มือสองแบบ เช็คสภาพมาหรือว่าทำสีมาใหม่ มันก็ต้องมีนะครับมีจุดบกพร่องบ้าง เราเห็นแล้วเราก็ซ่อมเลยครับทำเลยอย่าไปฝืน อย่าไปเก็บเอาไว้ เพราะว่ามันจะบานปลายเพราะว่ารถเราทำงานหนักครับ ทำงาน โอ้ขุดยี่สิบสี่ชั่วโมง ฉะนั้นตรงไหนที่มันรั่วมันซึมตรงไหนที่มีปัญหาก็ แรกๆนะครับแรกๆมันก็ต้องเช็คแล้วก็ ดูแลบำรุงรักษาก่อน แต่ถ้า มันอยู่ตัวแล้วทีนี้ก็ เปลี่ยนแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลว โอ้โหเสี่ยเบียร์จก เต็มเต็มเลยครับนี่ ควันไม่มีนะครับนี่ถ้าไม่สังเกตเนี่ย ไม่ใช่รถมือสองครับนี่มันรถใหม่กิ๊ก นะครับ นี่ไอ้นู่นก็เบิ้ลเล่นนั่นแหละเสียคริสนะ ขึ้นไม่ไหวแล้วครับนี่ไม่ไหว หมดไหมหมด หมดหมด บอกแล้วว่าไม่ไหว มันมันจะดับก่อนครับคันนี้ ปั๊มมันไม่ค่อยดี ต้องไปเช็คปั๊มใหม่ ไปแล้ว ขับชอบเบาเล่นนะครับชอบเบาเล่นทีนี้เวลาขึ้นก็ขึ้น ไปมันก็ดับ วิ่งกันอยู่ห้าคัน โอ้นี่รถใหญ่มันมันอย่างงี้นี่ ขุดสระแคบๆนี่สามารถล้วงลึกเอาดินได้เยอะนะครับโอ้โห ดูเสี่ยเบียร์เขาตัก ทำไมผมตักมันเหมือนจะไม่เข้า <laughs> โอ้ เนี่ยดูเขาเขาล่ำแบบจวดจวดจัดจ้าน กดเต็มที่เลยนะ เราไม่กล้ากด โอ้โหนี่ โอ้ถ้าเป็นไอ control ที่เขาถนัดนะ ไม่ใช่ว่าจะจะไป นี่กว่านี้อีกนี่ นี่ให้เสี่ยเบียร์ลองดูครับลองระบบดูสักหน่อยเสี่ยเบียร์อยากลองหน่อย เดี๋ยวเสี่ยเบียร์อยากได้รุ่นแปดบ้างแหละ โอ้โห ความลึกก็โอเคนะครับนี่ลงชั้นสอง โอ้ใส่หนักๆแน่นๆ ใส่เหมือนงานเหมาครับนี่ โอ้เสี่ยเบียร์ แถวโนนเจริญสงสัยเขาใส่อย่างงี้มั้ง โอ้โหงานเหมาหรือเปล่าครับนี่ แจ๋ว ใส่เยอะงานหลายนะครับ ใส่น้อยงานไม่มี <laughs> อาจจะรถขึ้นได้เนี่ยไม่กลัวครับใส่แค่ไหนก็ใส่ อันนี้ไม่มีรั่วรั่วซึมไม่มีแล้วนะครับ รอยซึมรอยอะไรก็เก็บหมดแล้ว ให้ช่างศูนย์มาดู เก็บรายละเอียดหมดเลย ก็มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่อะไรยังไม่มี ยัง สั่งอะไรอยู่ อันนี้ก็เป็นอู่สงวนศักดิ์นะครับ วิ่งกันอยู่ห้าคัน รถรถก็จะรอหน่อยนะครับไมโครรอหน่อย โอ้ตักแบบเต็มเต็มแบบอุ้มๆ เสียงไม่ ไม่นี่เท่าไหร่นะครับนิ่มครับนิ่ม แอร์เย็นครับ สบายนั่งขับได้ทั้งวันครับ โอ้ยังไม่พออีกนะ โอ้ ใส่หลายเด้ โอ้ นี่ พี่น้อง สวย ไหน แรงไหม <laughs> นี่ ทำไมผมขุดทำไมมันไม่ค่อยเข้าทำไม ขับเข้าดีแท้ โน่นเจาะไอ้ดินแดงนู่นนัง หรือว่าอยู่คนขับแล้วเนาะ <laughs> เสี่ยเบียร์อยากได้แล้วตอนนี้ แอร์เย็นครับแอร์เย็น ดูครับโอ้โห นี่ กลายเป็นเรื่องง่ายเลยนู่ ไอเราขุดเมื่อกี้ไม่ไม่เข้า เออนี่ถึงดินแดงเลยพี่น้อง จัดเลย เสี่ยเบียร์บอกว่าแจ๋ว นี่คนที่เขา ประสบการณ์ขับโชกโชนมาขึ้นเขาจะรู้เลย นี่ดูครับนี่มีการสวิงลอง รถเบิร์ดครับ อืม นี่เจาะดินแข็งให้ดูเลย เออ อันนี้ดินก็เฉพาะทางขึ้นนี่เป็นเกือบสองร้อยเที่ยวอีกนะ คลิปนี้ก็อยู่กับเจ้าสองร้อย เอส เค สองร้อยรุ่นแปดนะครับ ของทีมงานดัมซิ่งดินระเบิด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตาม นานๆครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป ขออภัยครับ แจ๋ว <laughs> ไปเอามา เอามาคันหนึ่งเลย ไปเอามาคันหนึ่ง เออต้องหาต้อง เอาส่วนคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับนี่ดูผลงานการขุดของทีมงานดัมซิ่งดินระเบิดสวัสดีครับ